เพาะเห็ดเผาะนอกฤดูกาลค่ะ คือเอาตัวเห็ดเผาะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเห็ดเผาะฝ้าย ตอนนี้เดือนตุลาที่25ตุลานะคะ 25 ตุลาคือเราเอาดินมากลบแล้วพอดีมันมี ตัวเห็ดเผาะแก่ก็เอามาทิ้งไว้ พอทิ้งไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ยดินปลูก ใส่ดินปลูกแล้ว เอาดินปลูกใส่แล้วก็เอาต้นเบญจมาศมาปลูกแล้วก็เอาฟางกลบนะคะ อันนี้เดือนตุลา เอามาดูกันว่าเห็ดนี่มันกำลังเกิดนะคะเนี่ย กำลังเกิดเยอะเลย เห็ดเผาะฝ้ายด้วย ไม่ใช่เห็ดเผาะหนัง นะคะ เนี่ย นอกฤดูกาลเป็นด้วย นี่นอกฤดูกาล เนี่ยมันอาจจะไม่เห็ดเผาะนี้อาจจะเป็นทั้งปีได้นะคะเนี่ยดู เต็มเลยกำลังขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวเอาอับสปอร์ใส่แล้วเอาฟางใส่ไว้แล้วก็รดน้ำไว้ มาดูว่าเห็ดเผาะมันอาจจะนอกฤดูได้นะ เรายังไม่มีคนศึกษาจริงๆจังอันนี้ก็คือมันฟลุกได้ก็คือมันเป็นเห็ดเผาะเอาหยิบมาจากต้นอื่นนะคะแล้วเอามาแกะเอาอับสปอร์โรยไว้แล้วก็ใส่ดินปลูกแล้วก็เอาฟางคลุมปลูกเบญจมาศนะคะแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วคราวนี้ก็ ตอนนี้ก็น่าจะอ่อนหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะดูข้างในนะคะ หอมเหมือนเห็ดเผาะเลยเห็ดเผาะหนังด้วย หอมเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เนี่ยยังอ่อนๆเอาแก่แล้วเนี่ยแก่ เนี่ยเอาอับสปอร์มันใส่ ไว้ เอาอับสปอร์ใส่ไว้แล้วเราก็จะเพาะ เนี่ยอับสปอร์ของเห็ดเผาะ เราเอาใส่ไว้เลยแล้วเราเอาดินกลบฟางกลบนะคะเดี๋ยวมันก็งอกอีกนะคะ นี่